สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนาะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องคำวิเศษนั่นเองค่ะคำวิเศษคืออะไรคำวิเศษก็คือคำที่ใช้ขยายคำนามคำกริยาคำสรรพนามเนาะซึ่งจะบ่งบอกลักษณะให้มีความละเอียดชัดเจนแล้วก็เข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะอย่างเช่นอะไร อย่างเช่น ฝนตกหนัก นกเขาบินสูงอย่างนี้เนาะคำว่าหนักและคำว่าสูงเนี่ยจะเป็นคำวิเศษเนาะ มาดูกันก่อนว่าคำวิเศษของเราเนี่ยมีกี่ชนิดเนาะคำวิเศษเนี่ยจะมีด้วยกันสิบชนิดเลยนะคะ ซึ่งสิบชนิดเนี้ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยสิบชนิดนี้นะคะ ชนิดที่หนึ่งนั่นก็คือลักษณะวิเศษ สอง ประมาณวิเศษ สาม กาลวิเศษ สี่ สถานวิเศษ ห้า นิยมวิเศษ หก อนิยมวิเศษ เจ็ด ปริจฉาวิเศษ แปด ประติเศษวิเศษ เก้า ประติชยาวิเศษ และชนิดที่สิบของเรานั่นก็คือประพันธวิเศษนั่นเองค่ะ มาดูลักษณะแรกกันเลยนะคะ ก็คือลักษณะวิเศษนั่นเอง ลักษณะวิเศษก็คือคำที่ใช้บอกลักษณะต่างๆ บอกสีบอกขนาด บอกกลิ่นรสสัมผัสต่างๆเป็นต้นเนาะ อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นรถคันนี้สีเขียว นี่บอกลักษณะสีของรถเนาะ บ้านหลังใหญ่ อ่า บอกลักษณะของความใหญ่ความกว้างก็ว่ากันไป ดอกกุหลาบมีกลิ่นหอมเป็นต้นเนาะ มาดูชนิดที่สองกัน ประมาณวิเศษก็คือคำวิเศษที่บอกอะไร บอกจำนวนนะ ก็คือประมาณเนาะ ก็คือจำนวน บอกจำนวน เช่น มากน้อยลำดับ ลำดับที่บ่อยบ่อยครั้งก็ว่ากันไปเนาะ อย่างเช่น นกจำนวนมากเกาะเสาไฟ เขามาหาฉันบ่อยๆ สาม กาลวิเศษ กาลวิเศษนะคะนักเรียนก็คือการก็คือบอกอะไร บอกเวลาใช่ไหมคะ กาลวิเศษก็คือคำขยายบอกเวลา เช่น เช้าสายบ่ายเย็น ก่อนหลังเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้ก็ว่ากันไปเนาะ ตัวอย่างเช่น ฉันมาถึงโรงเรียน เช้ามาก เช้ามากเนี่ย ขยายคำกริยาเนาะ ก็คือมาถึงเช้ามากเนาะ ฉันจะไปหาเธอตอนเย็นเป็นต้นเนาะ มาดูชนิดที่สี่อย่างรวดเร็ว ก็คือสถานวิเศษ สถานให้นึกถึงอะไร ก็คือสถานที่ใช่ไหมคะ สถานที่ก็คืออ่าเป็นคำที่ขยายแสดงที่ตั้งตำแหน่งอ่าอย่างเช่น เหนือใต้ ใกล้ไกลบนล่างก็ว่ากันไปเนาะ อย่างเช่น โรงเรียนอยู่ใกล้มาก เห็นไหม อยู่ใกล้มากเลยนะ เออ มาดูชนิดที่ห้าของเรา นิยมวิเศษ นิยมวิเศษก็คือคำวิเศษที่ใช้บอกความชี้เฉพาะเนาะ อย่างเช่นคำว่าโน่นนี่นั่น โน่นแน่นอนก็ว่ากันไปอ่า ตัวอย่างเช่นกระเป๋าใบโน้นมีคนซื้อแล้ว ผู้ชายคนนี้เป็นครูทีนี้นักเรียนอาจจะ มีข้อสงสัยเนาะว่านี่นั่นโน่นเนี่ยมันเหมือนกับนิยมสรรพนามจังเลยเนาะคำมันเหมือนกันแต่ว่าหน้าที่มันต่างกันนะคะนักเรียนโดย คำคำ นิยมสรรพนามนะคะ ก็จะใช้แทนคำนามนิยมะเนี่ยใช้แทนคำนามโดยจะไม่วางอยู่หลังคำนามเด็ดขาดเนาะมาดูอย่างเช่น นี่ของ นี่คือของเธอนี่คือของเธอนี่ในที่นี้เนี่ยจะแทนสิ่งของใช่ไหมสิ่งของที่อ่ะเนี่ยคือของเธอนะเนี่ยเห็นไหมแทนสิ่งของ อันนี้คือจะเป็นลักษณะของนิยมสรรพนามนะคะส่วนนิยมวิเศษเนี่ยมันเป็นยังไง มันวิเศษเนี่ยนักเรียนมันจะใช้ขยายขยายคำนามคำสรรพนามหรือคำกริยาที่อยู่ข้างหน้าเนาะอย่างเช่นเสื้อตัวนี้มีคนซื้อแล้วนี้คำว่านี้เนี่ยจะขยายคำว่าอะไรคะคำนามที่อยู่ข้างหน้าก็คือเสื้อใช่ไหมเสื้อตัวเนี้ยเออมันมันขยายคำว่าเสื้อเนาะนี่แหละค่ะความแตกต่างให้นักเรียนจำไว้ว่าสรรพนามเนี่ยมันจะใช้แทนสรรพนามใช้แทนคำวิเศษใช้ขยายเนาะโอเคไปต่อ ชนิดที่หกของเราก็คืออนิยมวิเศษก็คือคำวิเศษที่บอกความไม่ชี้เฉพาะเจาะจงนั่นเองเนาะมักจะมีคำว่าอื่นๆใดๆอะไรไหนเป็นต้นเนาะอย่างเช่น เธอจะนั่งตรงไหนก็ได้ คุณจะมาเวลาใดก็ได้นักเรียนสังเกตคำว่า อ่าใดใดในที่นี้ขยายขยายใช่ไหมขยายเวลานะขยายเวลาก็คือมาเวลาไหนก็ได้เป็นต้นเนาะคำวิเศษใช้ขยายนะคะนักเรียน โอเคมาดูชนิดที่เจ็ดใกล้จะจบแล้วปริชา ปริชาวิเศษอ่าปริชาวิเศษเนาะก็คือคำวิเศษที่ใช้บอกเป็นคำถามนั่นเองเนาะ ซึ่งคำเหล่านี้จะต่างกันกับคำปริชาสรรพนามนะมันคล้ายกันแต่มันต่างกันนะนักเรียนก็คือคำคำเหล่านี้มันจะตามหลังคำนามคำสรรพนามหรือกริยาเห็นไหมมันจะตามหลังเพื่อที่จะขยายเนาะตัวอย่างเช่น บุญญากรชอบใครเห็นไหมชอบชอบใครใครในที่ที่นี้ก็คือชอบขยาย ความชอบชอบใครหรอประมาณนี้เนาะใช้เป็นคำถามด้วยเธอชอบผักอะไรเป็นต้นเนาะ มาดูชนิดที่แปดปฏิเสธวิเศษหรือปฏิเสธวิเศษก็ได้นะอ่ะปฏิเสธวิเศษเนี่ยเขาก็บอกแล้วว่าปฏิเสธก็คือคำที่บอกปฏิเสธบอกห้ามบอกไม่บอกอย่าเนาะเป็นต้นอย่างเช่น ไม่หาไม่เปล่าอย่าไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ใช่เป็นต้นเนาะโอเคมาดูตัวอย่างเนาะเขาไม่ได้มาคนเดียวเห็นไหมไม่ได้ ฉันไม่ชอบกระเป๋าใบนี้ไม่เห็นไหมบอกความปฏิเสธบอกความไม่ชอบอันนี้ก็คือลักษณะของ ปฏิเสธวิเศษเนาะก็คือคำวิเศษที่บอกห้ามนั่นเองบอกห้ามบอกปฏิเสธเนาะ มาดูชนิดที่เก้าประติชยาวิเศษชื่ออ่านยากไหมคะนักเรียนแต่ชื่อเพราะนะประติชยาวิเศษเนี่ยจำไว้ว่ามันเป็นชื่อยากอะนักเรียนมันต้องเป็นคำที่แปลกแหวกแนวก็คือ เป็นคำวิเศษที่ ใช้บอกขานรับนั่นเองขานรับยังไงอย่างเช่น คะค่ะจ๊ะจ๋าขอรับนะจ๊ะได้ไหมเออเป็นต้นเนาะ มาดูตัวอย่างสวัสดีครับเห็นไหมคำว่าครับเนี่ยถือว่าเป็นคำวิเศษนะซึ่งเป็นคำวิเศษที่ใช้บอกอ่าขานรับนั่นเองเนาะคุณครูขานี่เป็นต้นเป็นต้นอีกแล้ว มาดูชนิดสุดท้ายของเราก็คือประพันธวิเศษเหมือนกันเนาะเหมือนกันกับประพันธสรรพนามไหมอ่ะแต่มันจะแต่มันจะต่างกันนะเดี๋ยวให้ดูความแตกต่างมาดูประพันธวิเศษก่อนประพันธ์ก็คือการเชื่อมเชื่อมคำเนาะ ซึ่งจะมี ซึ่งจะเชื่อมคำหรือประโยคเนี่ยให้มีความเกี่ยวข้องกัน อย่างเช่นคำว่าที่ซึ่งอันเพื่อให้เพื่อว่าอันเป็นต้นเนาะ ตัวอย่างเช่นพ่อปลูกพ่อปลูกต้นไม้เพื่อให้ มีร่มเงาในบริเวณบ้านนักเรียนดูคำว่าเพื่อให้เพื่อให้เนี่ยมันขยายคำอะไร ขยายปลูกใช่ไหมเออขยายคำกริยาปลูกเพื่อให้มีร่มเงาเห็นไหม มันมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกันเนาะ เขาสุขภาพแข็งแรงมากซึ่งเป็นผลมาจากการออกกำลังกายทุกวันเออ เขาทำงานหนักเพื่อว่าเขาจะได้มีเงินมากเนาะนักเรียนลองสังเกตดูว่า ประพันธสรรพนามเนี่ย ประพันธสรรพนามนะประพันธสรรพนามที่มีที่ซึ่งอันเนี่ยมันจะวางไว้หลังคำนามหรือคำสรรพนามเสมอแล้วก็ใช้แทนนะนักเรียนส่วนคำวิเศษเนี่ยจะใช้ เชื่อมคำจะใช้เชื่อมคำเชื่อมหลังคำกริยาหรือคำนามใช้เชื่อมเพื่อขยายนามหรือกริยานั้นๆเนาะอย่างเช่น ดูประพันธสรรพนามผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงนั้นคือน้องสาวของฉัน ผู้หญิงกับพี่ที่ในที่เนี้ยก็คือแทนผู้หญิงใช่ไหมคะใช้แทนนะ อันนี้คือลักษณะของประพันธสรรพนามทีนี้มาดูคำวิเศษกันบ้างประพันธวิเศษ เขาช่วยฉันทำงานที่ยังไม่เสร็จที่ในที่เนี้ยค่ะขยายขยายทำงานใช่ไหมขยายงานงานที่มันทำไมที่มันยังไม่เสร็จเนี่ยเห็นไหมคำวิเศษเนี่ยมันจะขยายเนาะโอเค จบกันแล้วมาดูหน้าที่ของคำวิเศษอย่างรวดเร็วกันเลยดีกว่าอ่าหน้าที่แรกก็คือสามารถขยายคำนามได้เช่นคนดีธรรมะย่อมคุ้มครอง สอง ขยายคำสรรพนามได้ด้วยนะ เช่น เขาเก่งมากที่สอบได้ที่หนึ่งเห็นไหม ขยายคำกริยาก็ได้ด้วย อย่างเช่น สุนารี พูดจาไพเราะ สี่ สุดท้ายของเราขยายคำวิเศษด้วยกันก็ได้ อย่างเช่น ไม่เด็กๆไม่ควรนอนดึก ดึกนี่เป็นคำวิเศษแล้วนะ ดึกเป็นคำวิเศษบอกเวลาแล้วนะ นอนดึก ดึกเกินไปเห็นไหม เกินไปมาขยายดึกก็ขยายวิเศษด้วยกันเองก็ได้เนาะ โอเค และวันนี้นะคะ ก็จะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ ครูก็หวังว่านักเรียนทุกคนจะได้ความรู้และก็เข้าใจในเรื่องของคำวิเศษมากขึ้นเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย